เคล็ดลับความสำเร็จของคนเราเนี่ยมีอยู่ห้าอย่างนะครับ หนึ่ง รู้ไหมครับคืออะไรรักการเรียนรู้ตลอดเวลา สองมีระเบียบวินัยในชีวิต สามมีเพื่อนที่ดีอยู่รอบข้าง สี่มีการสื่อสารเชิงบวกพูดได้พูดเป็น ห้าช่วยเหลือผู้อื่นมนุษย์เนี่ยเขาบอกแล้วฮะถ้าได้ยินเนี่ย เดี๋ยวก็ลืมแต่ถ้าได้เห็นเนี่ย จะจำแต่ถ้าลงมือทำกูเข้าใจเลย จริงไหมเวิร์กช็อปสำคัญไหมครับสำคัญเรามีอยู่สามหัวข้อสี่เวิร์กช็อปสองวันนี้คุณต้องเอาให้รอด เห็นไหมฮะฉะนั้นคนที่เข้าคอร์สกับเราได้เนี่ยหนึ่งเห็นไหมฮะจะต้องอยากจะพัฒนาตัวเองหรืองานเข้าสองต้องมีกำลังสามสุดท้ายคุณต้องมีเวลาอยู่กับเรา สองวัน นะฮะพร้อมนะครับ ภาคเช้าเนี่ยเทคนิคขั้นต้นการนำเสนอที่ดีเนี่ยกฎเหล็กฝังอยู่สามข้อพอภาคบ่ายกฎเหล็กจะมาแล้วครับครบอีกหกข้อวันแรกคุณก็ได้ครบเก้าข้อแล้วแต่จะครบหรือไม่ อยู่ที่คุณ คลิกเป็นไหมต่อยอดเป็นไหม สังคมแต่ละวันนี้มีโอกาสให้เราขึ้นพูดอยู่ไม่กี่โอกาสหรอกครับ ถูกไหมฮะ ไปเปิดงานเปิดตัวบริษัทเนาะก็อวยพรแต่งงานเนาะให้กำลังใจผู้ใต้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานหรือไม่ก็ หาเสียง เป็น leadership องค์กรถูกไหมครับเป็นหัวหน้าชั้นประธานรุ่นประธานกลุ่ม เนาะนายกโรตารี่เห็นไหมครับเดี๋ยวได้ฝึกกันแต่คุณจะเลือกฝึกอะไรอยู่ที่ตัวคุณเรื่องที่หนึ่งครับ เทคนิคขั้นต้นการนำเสนอที่ดีเรียนไปเมื่อเช้าไง หัวข้อที่สองเดี๋ยวเราจะเข้ากันภาคบ่ายคือเรื่องอะไรครับ หลักการพูดต่อสาธารณชน close book ห้ามดูโยมห้ามดู จะดูใครตกขบวนบ้าง หัวข้อสุดท้ายพรุ่งนี้เราจะเรียนกันเรื่องอะไรครับ
การฝึกพูดในโอกาสต่าง
การฝึกพูดในโอกาสต่างๆเห็นไหม ทีนี้เมื่อเช้าเราเรียนไปเนี่ยเทคนิคขั้นต้นการนำเสนอที่ดีมีองค์ประกอบอยู่กี่อย่างครับ
สามอย่าง
อ่านะต่อไปครับสำหรับ ในส่วนของ หลักการพูดต่อสาธารณชนนี่เราขึ้นหัวข้อที่สองแล้วนะครับ อยากให้ทุกคนอยู่กับผม อยู่กับ จอ นะครับ อย่าเปิดเอกสารแต่จดได้ เพราะจากนี้ไปเนี่ยจะเป็นหัวใจของหลักสูตรแล้วนะครับ ที่จะทำให้คุณเป็นคนที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น เพราะจะมีกฎเหล็กฝังอยู่อีกหกข้อ ที่สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้อย่างสบายพูดได้กับพูดเป็นต่างกันแน่นอนครับแต่ต่างอย่างไรคุณก็ตอบตัวเองตอนเรียนจบนะโอเค หลักการพูดต่อสาธารณชนประกอบด้วยสามประการครับ ประการที่หนึ่งนะครับ แบบของการพูด อืม นะไม่น่าเชื่อว่าการพูดมีหลายแบบ ไม่น่าเชื่อ สอง มีวิธีพูด การพูดมีหลายวิธีด้วยเหรอเห็นพูดกันอยู่ทุกวันแน่นอน สุดท้ายครับ หัวใจการพูดครับ เคยเห็นผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านไหมครับที่ ขึ้นไปกล่าวอะไรแล้ว เรารู้สึกตำหนิเขาในใจเนาะ เมื่อไหร่จะพูดจบสักทีเนาะ จริงป่ะฮะ ถูกไหมครับผมว่าหลายๆคนผ่านการตำหนิคนอื่นในใจมาหมดแล้ว คนบางคนนี่นะครับ พูดนานเกินก็เสียหายแล้วใช่ไหมครับ ยังลงท้ายเสียหายอีก สองเด้งเลยนะ จนมีคำกล่าวว่ามึงไม่พูดจะดีกว่า อ่าฉะนั้นจากนี้ไปอย่าให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับเรา ระวังนะครับผมบอกแล้วนะฮะว่าเดี๋ยวผมจะกลับไปถามกลัวคนตกขบวน บางคนตอบผิดช่องนะฮะผมถามแบบตอบวิธีผมถามวิธีตอบแบบส่วนวิธีที่สองครับพูดจากต้นฉบับโอ้โหอันนี้เจอประจำเลย นี่ครับพี่น้องครับ ไปงานเลี้ยงที่ไหนเนี่ยเจอบ่อยไหมครับเวลา พิธีกรเขาเชิญผู้ใหญ่มาเปิดงานเจอบ่อยไหมครับ ที่ผู้ใหญ่ ถือโฉนดที่ดิน <laughs> ถือสคริปต์นะฮะอย่างเนี้ย คุณจบคอร์สนี้ไปแล้วกรุณาสังเกตให้เป็น ผู้ใหญ่เนี่ยนะฮะ ถ้าเป็นระดับ ผู้บริหารนักปกครองสูงๆนะฮะ เวลาคุณจะเชิญเข้ามาออกงานเนี่ย ขอโทษนะครับอย่าส่งแต่หนังสือเชิญ คุณจะต้องส่ง speech ให้เขาด้วยนะครับ คือคำร่างที่จะให้เขากล่าว เข้าใจไหมครับไม่งั้นก็ถามไอ้ speech อยู่ไหนอ่ะ เพราะต้องให้เขาต้องดูหนึ่งรอบครับว่างานอะไรมีอะไรถ้าจะเป็นผู้บริหารระดับสูงนะ อย่างคุณเชิญผู้ว่าคุณเชิญวันนี้พรุ่งนี้เข้ามาไหม ไม่ได้คุณต้องเชิญเป็นอาทิตย์เป็นครึ่งเดือนต้องพร้อม speech schedule งานต้องไปแล้ว แต่ผู้ว่าเห็นแล้วเห็นมาหนึ่งยกแล้ว การพูดจากความเข้าใจคุณว่าสำคัญไหม สำคัญ วันนี้ อ่ะ น้องฝน ยืนขึ้นสิ น้องฝนมาจาก เอส พี กุ้งกระถาง กุ้งยืนขึ้นสิ กุ้งขายกระจก ต้องบอกว่า กำลังผมกำลังจะชี้ถึงความเข้าใจวันนี้ถ้าให้ น้องกุ้งที่มาจากการทำธุรกิจขายกระจกและอลูมิเนียม present กุ้งกระทะคุณคิดว่ารอดไหม ถ้าให้พูดถึงการ พูดถึงธุรกิจกุ้งกระทะคุณว่าเขารอดไหม กฎเหล็กผ่านไปห้าข้อแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมีเวิร์กช็อปนะครับ หลักสูตรศิลปะการพูดต่อสาธารณชนองค์ประกอบสามตัวหนึ่งแบบของการพูดสองวิธีพูดสาม
หัวใจ
หัวใจของการพูด สี่ขั้นตอน จำไว้ตองสี่หมดเลย
หัวใจ
เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวมีตารางสรุปให้ไม่ต้องไปเปิดตำราจดเอาจดเอาไม่ทันถาม หัวใจของการพูดมีสี่ขั้นตอน ยกตัวอย่างไหนใครเป็นนักการขายบ้างใครเป็นนักธุรกิจบ้าง ชูมือสินักธุรกิจชูมือสูงๆชูให้มั่นใจเรียนกับผม โอเค ทุกวันนี้สังคมทุกวันนี้ มีอยู่สามขั้นตอน ทักทายเสร็จ ขายของ ขายเสร็จปิดการขาย เอามันตกหล่นไปไหนอีกข้อหนึ่งอะในเมื่ออาจารย์บอกไม่เสีย เดี๋ยวเราจะได้รู้กัน